สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับอยู่กับกีตาร์วินเทจสวยๆกันต่อนะครับผมโอเคคลิปนี้ผมขออนุญาตทำเป็นคู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ่า Morris ดับเบิลยู ยี่สิบห้า อ่า อันนี้อันนี้จะเป็นป้ายสังเกตดูที่ป้ายนะตัวนี้จะเป็นป้ายวงรีนะครับผมตัวนี้ก็ ดับเบิลยู ยี่สิบห้า เหมือนกันทำไมมันไม่เหมือนกันนะครับผมอ่าตัวนี้จะเป็น ป้ายเหลี่ยมอ่าป้ายลึกตัวนี้เป็นปีลึกนะครับผม โอเคตัวนี้คือป้ายเหลี่ยมนะครับผม สังเกตดูกีตาร์มันรุ่นเดียวกันแต่ว่ามันผลิตคนละปีกันนะครับผมกีตาร์วินเทจอ่ะมันมีอะไรให้เราน่าค้นหาเยอะมากผมบอกไว้ก่อนอย่างอย่าง ดับเบิลยู ยี่สิบห้า แต่ละตัวลูกบิดมันจะไม่เหมือนกันอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนมานะคือลูกบิดแต่ละปีที่ผลิตมันจะผลิตไม่เหมือนกันยิ่งเป็นพวก Slope Shadow สี อย่างอย่างเออผมจำไม่ได้ว่ารุ่นอะไรว่า เอ็ม จี เอ็ม จี สามสิบ แบบเนี้ยมันมันสีธรรมชาติกับ Sunburst มันมี pickguard แต่สีที่มันทำเสริมออกมามันกลับไม่มี pickguard นะครับผมลูกค้าต้องดูให้ดีเราเราลองศึกษาดูกีตาร์พวกนี้มันน่าค้นหามากเดี๋ยวผมขออนุญาตทำคู่นะตัวเนี้ยอ่าขออนุญาตทำป้ายกลมก่อนหรือว่าป้ายวงรีนั่นเองนะครับผมโอเคตัวนี้ตัวนี้ก็ ดับเบิลยู ยี่สิบห้า นะครับผมอ่าสภาพสวยเหมือนกันนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างถลอกนิดๆหน่อยๆมันก็เป็นธรรมชาติของกีตาร์มือสองนะครับผม อันนี้คือเสียงของป้ายวงรีนะครับ อันนี้คือป้ายกลมนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ป้ายวงรี อ่ะลูกค้าลองฟังเสียงดู ตัวนี้เสียงก็ดีเหมือนกันอ่าเดี๋ยวสภาพ คือจริงๆสภาพดีนะครับผมสภาพสวยนะตัวนี้ลูกค้าดูตามคลิปแล้วก็ตามที่ผมอธิบายไปด้วยบางทีผมอาจจะไม่เห็นลูกค้าก็ สังเกตดูในคลิปไปด้วยตัวนี้สภาพดีนะครับผมมี binding รอบหัวสวยนะครับลูกบิดเดิมๆนะครับ ตรงขอบอาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆเล่นมือสองริ้วรอยธรรมชาติเป็นธรรมชาติของกีตาร์มือสองนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างคอเป็นไม้มะฮอกเนื้อแข็งนะครับผมสวยมากไม่มีริ้วรอยเลยตรงคอ อ่ะไม่มีริ้วรอยด้านหลังจะเป็นโรสวูดนะครับผมเต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวทั่วไปเล็กๆน้อยๆนะครับผมอ่าข้างๆสวยเลยนะครับอุ้ยลายไม้สวยตัวนี้นะครับ นี่ ด้านหน้าจะมีรอยถลอกอยู่จุดหนึ่งเล็กน้อยนะครับผมอ่าแค่นี้เองส่วนใหญ่คนเล่นมือสองเขาจะไม่ค่อยซีเรียสกัน โดยรวมแล้วถือว่าสวยลูกค้าดูตามนี้เลยสายที่ขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์สิบ touching ต่ำเล่นง่ายเหมือนกันนะครับ อ่ะอันนี้คือป้ายวงรี เสร็จแล้วเดี๋ยวขออนุญาตวาง ตัวนี้ก่อน อันนี้คือตัวที่หนึ่งนะ ถ้าลูกค้าเห็นใน YouTube หรือเห็นในคลิปก็ลูกค้าแคปรูปว่า Morris ตัวที่หนึ่ง ดับเบิลยู ยี่สิบห้า อะไรแบบนี้ค่อยทักมาแล้วกันนะครับตัวนี้คือป้ายเหลี่ยมอ่าปีเก่าตัวนี้ปีเก่า หนึ่งเก้าเจ็ดสาม Made in Japan อ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงกันดู อ่าอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ อ่ อ่านะ อ่ะใครชอบแบบไหน <laughs> จริงๆผมมาได้หมดเลย Morris น่าเล่นเกือบทุกตัว ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูสภาพกัน ตัวนี้ก็สวยนะครับผม ใครที่ชอบแบบ ปีเก่าๆนะครับผม ก็ หัวสวยนะนะครับ อ่า ตรงนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวผมดูก่อน อ๋อ ไม่ใช่ น่าจะเป็นไม้ ก็อาจจะมีตรงขอบว่าอาจจะมีบ้างนะครับผม เล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับ อ่า ลูกบิดเดิมๆนะครับ ปอก Morris ตรงนี้ ตรงหัว คอ ก็อาจจะมี ช้ำเล็กน้อยตรงนี้นะครับผม อ่า ลูกค้าดูไปด้วยนะ ตามนี้เลยนะครับ นี่ลายไม้สวยมากนะครับผม ลายไม้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เต็มที่ก็จะเป็นพวกขนแมวแค่นั้นเองนะครับผม ข้างๆ ตรงตรงขอบรอยข้อต่อตรงนี้มันจะเป็นฝ้านะครับผม เนี่ยนิดเดียวนะครับผม เล็กน้อยอย่าไปซีเรียสมันนะครับ อ่า ตามนี้เลยลูกค้าก็ดูไปด้วย ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน ตรงนี้ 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 มีริ้วรอยตรงนี้นิดหน่อย นะครับผม อ่า มัน มันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือน ถ้าลูกค้าดูไปด้วย มันเป็นเหมือนฝ้าขึ้น ตามนี้แหละนะครับ โอเค ตรงนี้มันจะเป็นฝ้าหน่อยตรงกลาง ถ้าถ้าใครไม่ซีเรียสตรงนี้ก็ ก็ถือว่าโอเคเลยตัวนี้นะครับผม นี่ ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับ อ่า เปลี่ยนสายให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าชิ่งต่ำเล่นง่าย เล่นกำลังดีเลย ข้างหน้าสวยเลยนะ ข้างหน้าสวย อาจจะมีช้ำบ้าง เล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับผม มันเหมือนมีรอยกดทับ พวกช้ำๆนิดหน่อยนะครับผม เล็กน้อยแค่นั้นเอง นอกนั้นก็ไม่มีอะไร นอกนั้นก็สวยหมดเลย เนี่ย ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย ตัวเนี้ย สี่พันเจ็ดร้อย ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย นะครับผม จริงๆ ถ้าตัวนี้ ถ้ามันไม่มีฝ้า ก็ ก็ สี่พันเจ็ดร้อย เหมือนกัน แต่ก็เลยลดให้ตรงนี้ไปนะครับผม อ่ะ อันนี้ใครชอบตัวไหนก็ค่อยว่ากันไป แล้วก็ทักแชทเข้ามาแคปรูปแล้วก็ส่งเข้ามาแล้วกัน ตัวนี้ สี่พันห้าร้อย ตัวที่ ตัว ตัวที่หนึ่ง อันนี้คือตัวที่สองนะครับผม มีป้ายเหลี่ยม เออ มีป้ายเหลี่ยมกับป้ายกลมนะครับผม เอาป้ายวงรีนะครับ รายละเอียดตามที่ผมลงให้เลย ค่าส่งแบบโอนเต็มก็หนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บปลายทางก็สองร้อยห้าสิบ กรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำห้าร้อย ส่วนที่เหลือค่อยจ่ายหน้าบ้านของลูกค้านะครับผม โอเค รายละเอียดก็ตามที่ผมลงให้ สนใจก็ทักแชทกันเข้ามานะครับผม อ่า ถ้าเจอใน YouTube ก็แอดไลน์กันเข้ามานะครับผม เบอร์ไลน์ ศูนย์แปดสี่ ตามที่ผมลงไปให้นะครับผม โอเค ฝากด้วยนะครับผม ดับเบิลยู ยี่สิบห้า ป้าย ป้ายวงรีกับป้ายเหลี่ยมสวยๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ